โอ้โห
มันเสียเวลาแอวพี่
นี่ดึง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 
ดึงไปเลย
ดึง ดึงเลย ไอ้เหี้ยหล่นได้ไงวะ
ไปเลยพี่ เสียเวลาแอว ตั้งรถคิวผมเลย แต่ที่ดีมารับสายผมละ เนี่ยแค่นี้มันจะแบบเพื่ออะไรเยอะแยะ ไม่เหรอพี่พี่ว่าไง เนี่ย ปวดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเรากำลังทำดีอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งบ่น โอเคกวาดเรียบร้อยนะครับ
พี่โหลดสตังค์
โอเค
โอ้ยแดงทำอะไรวะเนี่ย
ฮะอะไร จะไปละ โอเค เก็บกวาดเสร็จแล้วนะครับ ไปเรียบร้อย